วัน จันทร์ ที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตื่นมาพร้อมกับ สายฝนโปรยปลายนะ อันนี้มี ประชุม คณะสงฆ์ ที่ตัวจังหวัด ทั้งจังหวัด ใน อปริหานิยธรรมเนาะ ธรรมที่เป็นไปด้วยความไม่เสื่อมนะ ในประการที่หนึ่งว่ามัน ประชุมกันอยู่เนืองนิด นั้นการประชุมก็คือการไปพบปะพูดคุย การไป อัปเดต ข่าวสาร อะไรต่างๆ มันเป็นธรรมของความไม่เสื่อม ความไม่เสื่อมคือว่ามีโอกาส ที่จะได้พบปะพูดคุยกันนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตาม ในองค์กรในครอบครัวในที่ทำงานของเรา ถ้าเรามีการ พบปะพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เสนอความคิดความเห็นกัน มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจกันนะ มาพร้อมกันเลิกพร้อมกัน อะไรที่มันเป็นหลักที่ว่า เราได้ตกลงกันไว้แล้วอย่างนี้ ไม่เพิ่มสิ่งที่ ไม่ควรเพิ่มให้มันเป็นภาระขึ้นมา ไม่ตัดทอน สิ่งที่ มีอยู่แล้วอย่างนี้ ทำให้มันไม่เสื่อม ใน หกเจ็ด ประการนี้เราก็จะเห็น ถึงวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านทรงได้วางเป็นแบบหลักเอาไว้ ถึงธรรมของความไม่เสื่อม ทีนี้ถ้าเรา ไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้พบปะกันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดความ ห่างเหินกันได้นะ ไม่ว่าจะสังคมที่เล็กที่สุดในระดับครอบครัวก็ตาม ถ้าสามีภรรยาพ่อแม่ นะไม่ค่อยพูดคุยกันอย่างนี้ มันก็เกิดความเหินห่างขึ้นมา ในสังคมของคนในยุคเกษตรกรรมในยุคก่อนเนี่ยนะ ในภาพที่จะเห็น คนในบ้านนั่งทานข้าวด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะ บางทีก็ต้องใช้ช้อนอันเดียวกันด้วยซ้ำ แม้กระทั่งน้ำนะ ตุ่มน้ำแต่ก่อนก็ใช้เป็นหม้อดิน นะก็ใช้เป็นกระบวย กระบวยก็คือเป็นภาชนะตักน้ำ ที่ทำมาจาก กะลามะพร้าว ที่ตัดเป็นเสี้ยวลูก ตัดในส่วนปากมันออก แล้วก็ทำด้ามใส่ ตรงด้ามก็จะเจาะรูเพื่อว่าผูกเชือกเอาไว้ ไม่ให้มันตกร่วงหรือว่าไม่ให้คนหยิบไป เขาก็ใช้ ภาชนะเดียวนะ นะแก้วน้ำช้อนอะไรต่างๆภาชนะเดียว ในครอบครัวของพ่อแม่ลูกหรือว่าเครือญาติอย่างนี้ ในมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น ก็จะมานั่งทานข้าวด้วยกัน ในสังคมอย่างนั้น หมายถึงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะมีความผูกพัน มีความแน่นแฟ้นมีความรักใคร่สมัครสมานกันมากกว่า นะพี่น้อง ร่วมท้อง เดียวกันอย่างนี้นั่งทานข้าวด้วยกัน นะมีความรักกลมเกลียวกัน นะเป็น พอเติบโตมีครอบครัวขึ้นมาก็เป็น พี่ก็จะเป็นป้าจากเป็นน้องก็จะกลายเป็นน้าอย่างนี้ ตามระดับเครือญาติ ลำดับของสายเลือดที่ว่าผูกพันกันมา ในเมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปเนี่ย ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ผู้คนก็ มีการงานทำมากขึ้น ในบ้านเมืองที่มันขยายออกไป ก็ไปทำงาน มีเวลาของเขา มีเวลาตอกบัตรมีเวลาเข้าราชการ แปดโมงก็ต้องไปแล้วอย่างเงี้ย เจ็ดโมงกว่าๆออกจากบ้าน บางทีก็อาจจะเปลี่ยนวิถีแนวไป ลูกก็ขึ้นรถไปโรงเรียน แม่พ่อก็ขับรถไปทำงาน ตอนกลางวันก็ทานข้าวที่ที่ทำงานที่โรงเรียน ตอนเย็นก็กลับมาบางทีจาก ที่ต้องเคยอยู่ด้วยกัน ทานข้าวด้วยกันทุกมื้อก็เหลือแค่มื้อเดียวมื้อเย็นมื้อเดียว มื้อเช้าก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ทัน นะกลับมามื้อเย็น หรือว่าอาจจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ทั้งวันก็อาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ แต่ถ้าพ่อแม่หรือว่าลูกมีงาน มีค่ายมี เรียนพิเศษสอนพิเศษอะไรต่างๆ ก็จะ ห่างเหินกันไป นี่ไม่ต้องพูดถึงชีวิตใน ที่ต้องเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่น ที่ต้องไปอยู่กินที่ทำงานที่ที่เรียนต่างๆ ในรั้วมหาลัยในที่เรียนต่างๆ หรือว่าสังคมของฝรั่งเขานะ ถ้าชัก สิบเจ็ด สิบแปด อย่างเนี้ยเขาก็จะออกจากบ้านไปละ ออกไปทำงานออกไป เรียนหนังสือ ไปอยู่ต่างเมืองละต่างแดนละ มันทำให้ความ รักใคร่ความชิดชอบ นะความผูกพัน ในสังคมของครอบครัวนั้น เขาไม่ค่อยผูกพันเหมือนกับคนไทยมากเท่าไหร่นัก นะหรือว่าคนไทยเราเองก็ตาม ทุกวันนี้ก็เริ่มลดน้อยถอยลงไป ดังนั้นในการที่ เราได้ พบปะพูดคุยกันนี่ก็เพื่อให้ทำความเข้าใจแหละ นั้นสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ มี มีคุณค่ามาก แม้กระทั่งว่าในที่ทำงานของเราก็ตามมาแหละ นะก็พบปะพูดคุยกันมีอะไรก็เราก็พูดคุยกัน พอพูดคุยกันแล้วก็ตกลงปรงใจกัน พอตกลงปรงใจกันก็ทำงานตามที่ เราได้ทำเอาไว้ ไม่ไปเพิกถอนสิ่งที่เราพูดคุยกันแล้ว ไม่ไปเพิ่มเติมสิ่งที่เราไม่ได้พูดคุยกัน ในวินัยของพระสงฆ์นี่มีนะ ในข้ออาบัติ ในข้อปาจิตตี ว่าเมื่อสงฆ์นั้นได้ ความเห็นชอบใน มติของ สงฆ์แล้วนั้น นะ พอภายหลังมาก็แย้งในมตินั้น ท่านก็ปรับอาบัติเอาเอาไว้ ว่าเมื่อเราตกลงกันแล้วอย่างเงี้ย แต่ก่อนนี่อยู่กลุ่มเดียวกัน นั่งอยู่ต่อหน้ากันนี่ก็เห็นด้วยกันอย่างนี้นะ แต่ทำไมพอรับหลังไปนี่ จึง มีมติแย้ง จึงไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ย ถ้าจะไม่เห็นด้วยถ้าจะมีมติแย้ง ก็ควรที่จะต้องทำต่อหน้า วัตถุต่อหน้าบุคคล นั้นๆในกลุ่มนั้นๆไม่ใช่ว่าเรามา ทำเพื่อเห็นแก่หน้าแล้วก็มา เนินทาหรือว่ามาหักล้าง มาทำลายมติในภายหลัง ในมติพระสงฆ์ท่านก็จะ ปรับอาบัติเอาไว้ ก็คือให้โทษเอาไว้นะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ถูกนะ ไม่ถูก อันนี้แหละคือ บางทีก็เป็นข้อปฏิบัติ เป็นธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันสำคัญมาก สำคัญคือทำให้เรานั้นเป็นคนตรง นะเป็นคนซื่อเป็นคนตรงเป็นคนกล้า ว่าง่ายอ่อนโยนไม่เย่อหยิ่งไม่กระด้าง เป็นนิวาโต นิวาโตคือเป็นผู้ที่ไม่มีลม วาตะเนี่ยแปลว่าลมนิคือไม่ นะนิวาโตเป็นผู้ที่ว่าง่ายเป็นผู้ที่ไม่พองลม อันนี้แหละว่าบางทีแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยแม้มันจะต้องขัดเคืองต่อใจเราบ้าง แต่ว่ามันก็ทำให้กิเลสตัณหาเรามันลดลง ทำให้มานะทิฏฐิอีโก้ของเรามันลดลง ดังนั้นในสังคมในกลุ่มหมู่เนี่ยจึงมีความสำคัญมาก มีความสำคัญ แต่ว่าบางที่บางแห่งก็ประชุมกันบ่อยเกินไปอย่างนี้ก็น่าเบื่อเหมือนกัน นะมันประชุมกันอยู่เนืองนิด ก็ไม่ใช่ว่าประชุมกันมัน ทุกวันทุกอาทิตย์อย่างนี้นั้นมันก็น่าเบื่อเกินไป บางทีมันก็มีดีมีเสียเนาะอย่างระบบราชการบางที นะ ต้องมีประชุมประจำเดือนประจำอะไรต่างๆนะ อันนั้นก็ยังพอว่านะถ้าประจำเดือนประจำอะไร นะแต่ถ้าจะมากเกินไปเนี่ยมันก็ยิบย่อย บางทีคนทำงานก็อึดอัด คนทำงานบางทีก็ไม่ค่อยพูดอะไรมากหรอก นะคนพูดมากบางทีก็ไม่ค่อยทำอะไร นะคอยที่จะจับผิดคอยที่แต่จะนะ ทำให้มันดีขึ้น แต่มันก็ดีขึ้นในส่วนที่ตนเองคิดว่าดี นะส่วนที่ส่วนรวมส่วนที่ มันจะไม่สานต่อให้งานมันดำเนินไปได้ง่ายอันนี้ก็ไม่คิด นะขาดความรอบคอบ ฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวเราเองเป็นใหญ่ไม่ได้ ในเวลาที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่กลุ่ม แม้กระทั่งคนที่นั่งเป็นหัวหน้าเป็นประธานอะไรก็ตาม นะที่จริงประธานหัวหน้านั้นไม่ได้มีหน้าที่ ไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่ ต้อง ตัดสินใจอะไรคนเดียว แต่ว่าต้องเป็นส่วนของ ความเห็นร่วมกันในทุกฝ่าย นะมีวินัยมีสิกขาบทหลายข้อมากที่ต้องเกี่ยวกับการ ที่ต้องเห็นร่วม ของคณะของหมู่ นะอย่างเช่น การที่ จะสร้างกุฏิในวัดอย่างเงี้ยก็ต้องได้รับความเห็นชอบ จากคณะสงฆ์ ว่าให้สร้างตรงนี้ ให้ดูตรงนี้นะ เพื่อว่ามันจะไม่ได้ไปขัดเคืองกันในภายหลัง ว่าทำไมมาสร้างตรงนี้ นะตรงนี้มันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเนี้ย นะท่านปรับอาบัติหนักเอาไว้นะปรับอาบัติสังฆาทิเศษเอาไว้เลยทีเดียว หรือว่าสร้างเนี่ยก็สร้างได้แค่พอเหมาะนะ แค่ขนาดนี้ นะในร่วมใน ยาวเจ็ดนิ้วคืบพระสุคต นะไม่เกินนี้อย่างนี้ นี่มี มีสิ่งที่วางเอาไว้ ซึ่งก็วางไว้ดีแล้วแหละ ระเบียบอะไรต่างๆก็วางไว้ดีแล้ว ทีนี้ในมายุคหลังนี่ หรือว่าในทางคดีโลกนี่ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีกฎหมาย มีพระราชบัญญัติ มีพระราชกฤษฎีกาอะไรต่างๆ ที่ต้องประกาศที่ต้อง มีต่างๆมากมาย มีกฎหมายหลายพันมาตรานะ ไม่ใช่แค่น้อยๆ ทั้งพระราชบัญญัติทั้งพระราชกฤษฎีกาอะไรต่างๆนะมันเป็นข้อระเบียบเฉพาะส่วนที่ ก็ทำออกมาตามส่วนอีก กฎหมายครอบครัวก็อย่างหนึ่ง กฎหมายที่ดินก็อย่างหนึ่ง กฎมวลกฎหมายรัชดากร ภาษีอะไรต่างๆก็อย่างหนึ่งนะ เป็นแบ่งเป็นหลายหมวดหลายหมวด ในกฎภายหลังกฎจราจรกฎอะไรต่างๆ ซึ่งกฎเหล่านี้แหละมันเป็นข้อที่ ทำให้คนในชุมชนนั้นอยู่ด้วยกันได้ นะแม้ว่ากฎจะเป็นข้อสมมติ แต่ถ้าเราไม่มี สมมติร่วมกันมันก็อยู่ด้วยกันยาก นะสมมติก็มาจากคำว่าสังมตินั่นแหละความพร้อมของหมู่กลุ่ม คือความที่เรานั้นได้ตกลงกันแล้ว ในหมู่กลุ่มนั้น นะเกิดความ เกิดความข้อตกลงกัน เพื่อที่ว่าเราจะได้พูดคุยกันไม่ให้เกิดความแหนงนาย ไม่ให้เกิดความคิดเองเออเอง ถ้าเราคิดเองเออเองเราก็จะถูกอยู่แต่คนเดียว นะเราเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เป็นเผด็จการ นะ ซึ่งก็จะทำให้บางทีการตัดสินใจ นะถ้าเป็นเผด็จการที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าเป็นที่ เกินขอบจำกัด ถ้ามันไม่ดีก็จะทำให้ คนอื่น อยู่ร่วมด้วยยาก อันนี้มันอยู่ที่ระดับของการขัดเกลากิเลส ระดับของการขัดเกลามานะทิฏฐิ ตัวกูของกู ว่ามันมีมากไหม ถ้ามันมีมากมันก็ทำให้ ความทุกข์หรือว่าสังคมนั้นอยู่ยาก แต่ถ้ามันมีน้อย อันนี้นี่มันก็จะได้ผลดีเลยทีเดียว ในการที่นำมาจำกัดกรอบ นำมา ประพฤติปฏิบัติในหมู่กลุ่ม ในความเห็นร่วมเห็นชอบด้วยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย บางที เราต้องทำอะไรสิ่งที่ไม่ชอบ นะแต่ว่าสิ่งที่มันไม่ชอบนั้นบางทีมันก็กลายเป็น เป็นเครื่องขัดใจใจเราเหมือนกัน นะอย่างวินัยอย่างข้อศีลอะไรต่างๆเนี่ย นะเป็นเป็นเป็นข้อขัดเกลา เป็นข้อนำออกเป็นข้อขัดเกลา ให้เราได้ออกจากความทุกข์ออกจาก สิ่งที่เราคุ้นชิน ออกจาก ความติดมั่นถือมั่นต่างๆ ที่เคยมีมา บางทีมันก็ ความดีบางทีมันก็อาจจะดีไม่จริงก็ได้ นะถ้ามันเป็นไปด้วยความที่ว่า หลง นะ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ใน สมัยที่ เป็น นักศึกษา นะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมาก เป็น คนที่ มีจิตอาสานะ เข้ากับคนได้ทุกหมู่นะ มีเพื่อนนะเป็นที่รักของเพื่อน เพราะว่าเธอมีนิสัยที่ ชอบ ช่วยเหลือคนอื่น นั่นเป็นที่รักของเพื่อนมาก อย่างนี้พอเรียนจบนักศึกษาเนี่ยก็แยกย้ายออกไป ทำการทำงาน แต่ก็ยัง ติดต่อสื่อสารกันอยู่ เพราะว่าสังคมไลน์สังคม Facebook นี่แหละ ทำให้ เพื่อนๆเก่าเนี่ยได้กลับมาพบกัน ทีนี้เนี่ย พอ พอรู้จักกันพอมีเพื่อนเก่าอันนี้ นะเธอก็ หยิบยืมหยิบยืมเงิน นะจากเพื่อนนั่นแหละ ก็ยืมจากน้อยๆนี่แหละ นะจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่น จากหมื่นก็กลายเป็นแสน นะก็ยืมไปเรื่อยๆ จากแสนก็กลายเป็นล้านนะ จนสูงสุดนี่ยืมหลายสิบล้าน เพื่อนบางคนนี่ต้องยอมขายที่ นะขายที่ขายทางเนี่ย เพื่อที่จะเอาเงินมาให้เพื่อนคนนี้ยืมนะ เพราะว่าเธอเป็นคนที่มีเครดิตดีมาก เครดิตดีมากก็คือว่า ในสมัยก่อนนั้นเธอได้ช่วยเหลือ เธอได้ ให้ความช่วยเหลือให้ความ อนุเคราะห์แก่เพื่อนไปเยอะ นะ แต่ว่าเป็นที่แปลกว่าเธอก็ยืมไปเรื่อยๆพอยืมไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคนไหนออกมาบอกนะ ออกมาเปิดโปงว่านะเธอมีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่พอนานเข้านานเข้าก็เริ่ม มีการระแคะระคาย มีการส่งบอกต่อกลุ่มในกลุ่มเพื่อนกันว่าให้ ระวังเพื่อนคนนี้ไว้อย่างนี้นะ เพราะว่าเธอมีพฤติกรรมอย่างนี้อย่างนี้ นะจนว่า ยืมก้อนใหญ่นะหลายสิบล้าน และการยืมมันก็ต้องมีสัญญานะ นะจนต้องเป็นเรื่องราว นะขึ้นโรงขึ้นศาล เธอก็ถูกตัดสินนะจำคุก พอจำคุกก็มีเพื่อนอีกหลายคนนะก็ยื่นมือเข้าไปช่วย เอาเงินให้ประกัน นะแต่เธอก็ไม่ได้เอาเงินนั้นไปประกันหรอก เอาเงินนั้นนะไปใช้จ่ายส่วนตัว สุดท้ายก็ต้อง เข้าคุก ในสาเหตุมาจากอะไร สาเหตุก็คือมาจากการที่เธอนั้นติดการพนัน นะติดการพนัน ทำให้นำเงินนี่ไปใช้จ่าย นั้นการพนันเนี่ยมันถือเป็นอบายมุขนะเป็นอบายมุข เป็นปากทางแห่งความเสื่อม มันสามารถที่จะทำอะไรได้ ทุกอย่างเลยแหละ นะคำโบราณเขาว่าไว้ว่า นะ โจร ขึ้นบ้านโจรปล้นบ้าน สิบครั้ง ยังไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว เพราะว่าโจรนี่ปล้นบ้านสิบครั้งมันก็ยังเหลือ ผนังบ้านเหลือหลังคาเหลืออะไรไว้อยู่ โจรปล้นบ้านสิบครั้งไม่เท่ากับ ไฟไหม้บ้านครั้งเดียว ไฟไหม้บ้านมันวอดวาย ทีนี้นี่ไฟไหม้บ้านสิบครั้งเนี่ย ไม่เท่ากับ ผีการพนันเข้าสิงครั้งเดียว เพราะมันไม่เหลืออะไรเลยนะไม่เหลือบ้าน ไม่เหลือที่นาไม่เหลือ ท้องน้ำอะไรเลยนะ นั้นการติดการพนันเนี่ยมันจึงเป็นอะไรที่มันเลวร้ายมากนะ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆนะ คนที่ไม่เจริญต่างๆก็เพราะติดการพนันนี่แหละ มีคุณป้าอยู่ข้างวัดนะ นี่ก็ไว้ใจลูกหลาน พอไว้ใจลูกหลานนี่ก็ด้วยความเป็นผู้เฒ่าเนาะเนาะ ก็ไว้ใจก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ นะก็ไป ฝากเงินไว้ที่ธนาคารนั่นแหละ เงินคุณป้าเนี่ยก็เก็บมาทั้งชีวิตนะนะ ทั้งคุณป้าคุณลุงนั่นแหละ นะเก็บมาทั้งชีวิต เงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆก็ไว้ใจ ญาติตัวเอง ไว้ใจก็เงินไปฝากไว้กับเขา นะพอฝากไปฝากไปเนี่ย นะ เงินผู้เฒ่าบ้างเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยนะ เงินที่เกษียณ ได้รับบำนาญมา เงินที่ขายที่ขายทางได้อย่างนี้ ก็ฝากไว้ฝากไว้ วันหนึ่งเนี่ยว่าจะไปเอาเงินนะออกมาใช้จ่าย นะก็ปรากฏว่า ไปดูที่บัญชีของตัวเองนี่ ปรากฏว่าหายเกลี้ยงเลย ไปดูบัญชีของคุณลุงก็หายเกลี้ยงเหมือนกัน นะเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตนี่ไม่เหลือเลย นะพอไปถาม ญาติถามลูกสะใภ้ที่ เก็บเงินไว้ให้เนี่ยก็บอกว่าเอาไปใช้จ่าย เอาไปใช้จ่าย นะใช้จ่ายแค่ ปีกว่าๆเนี่ยเอ๊ะทำไมมันถึง ใช้จ่ายอะไรเนาะเป็นล้านๆอย่างเนี้ยนะ ก็สืบสาวเล่าเรื่องไปว่าโอ้ ที่จริงแล้วก็ติดการพนัน ทุกวันนี้ยิ่งการพนันเนี่ยมัน มันเยอะมากเนาะมาทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย นี่คือเกิดจากอะไรเกิดจากที่ใจมันถลำลงไป บางทีการที่เป็นคนดีคนดีนี่แหละ แต่ว่าบางที มันมันถลำไป หรือกระทั่งการติดยาเสพติด บุหรี่เหล้าอะไรก็ตาม บางทีเราต้องการแค่ลองนะ ต้องการแค่ลอง แต่ว่า พอลองแล้วมันก็ติด ติดเพราะกลายเป็นอำนาจลงใน ลงในอำนาจกิเลสฝ่ายต่ำพ่ายแพ้ตัวเอง ฉะนั้นเนี่ย บางทีความดีความดีนี่ถ้าเราไม่มีระเบียบ ไม่มีวินัยมันก็กลายเป็น เป็นพลิกผันกลายเป็นความไม่ดีได้ เพราะว่าเราทำด้วยอำนาจของ นะตัณหามานะทิฏฐิ กิเลสนี่ถ้ามัน ยังเกาะจิตมีอยู่ที่จิตใจอยู่นี่ มันมันมันประมาทไม่ได้ เราจะมาบอกว่าเราถูกเราคิดถูกเราทำถูกไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยบางทีการที่ มีระเบียบวินัยการที่ไปพบปะพูดคุยกัน นะการที่ นะ ยึดมั่นในข้อระเบียบข้อวินัยเราเนี่ย มันก็จะทำให้ มันขัดเกลากิเลสหยาบๆอย่างนี้แหละไป ดังนั้นเรามองเราต้องมององค์รวมองค์กร นะให้มันอยู่ได้ เราต้องเอาเอาเอาที่ถูกต้องอย่าเอาที่ถูกใจ ถ้าเราเอาที่ถูกใจแล้วเราก็มันก็จะ ผิดในส่วนใหญ่ แต่ว่าถูกในส่วนน้อยนะถูกก็ถูกถูกเรานั่นแหละ แต่ว่ามันผิดที่ว่าหลักเกณฑ์หลักการ ที่เราได้ตั้งที่ได้มีสังมติ ที่ได้มีมติร่วมกัน ที่ได้สมมุติกันขึ้นมาในหมู่กลุ่มเรานั้นนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อปฏิบัติบางอย่างเนี่ย มันจึงเป็นไปเพื่อการขัดเกลา เป็นไปเพื่อการลดละเป็นไปเพื่อการสละออก เพื่อการคลายออกเพื่อการสำรอกออกนะ มันจึงจำเป็นนะ ฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้จึงเห็นว่ามันจะไม่ขัดแย้งกันเลย นะอย่างเช่นหลักอปริหาริยธรรมนี่แหละนะ มันประชุมกันอยู่เนืองนิด เมื่อประชุมก็ประชุมพร้อมกันเมื่อเลิกประชุมก็เลิกประชุมพร้อมกัน ตั้งผู้อาวุโสเป็นใหญ่ไม่ละเมิดนะสิ่งที่ ตกลงกันเอาไว้ นะ ไม่แก้ไขสิ่งที่ไม่ ไม่เพิ่มเติมสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ ไม่ตัดทอนสิ่งที่มีอยู่แล้วอย่างนี้ นะมันเป็นข้อที่ ให้เกิดความไม่เสื่อมคลายนะในสังคมหมู่นั้นๆแม้กระทั่งในครอบครัวเองก็ตาม นะถ้าหันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกันอย่างนี้ มันก็จะทำให้สังคมนั้นๆนะ เกิดความสงบสุขขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้มันเป็นไปเพื่อ การ ลดละกิเลส นะการขัดเกลาการ ที่เราต้อง อยู่ในกรอบ นะอยู่ในทางอย่างนี้ ถ้าเราฝึกได้อดทนได้เป็นได้มันก็จะขัดเกลา มานะทิฏฐิ ของเราลงไป ในความสงบสุขก็จะเกิดขึ้นแก่เรา เนาะก็ฝากเอาไว้ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน